Sony อาจจะขาย PlayStation 5 ไม่ขาดทุนแล้ว สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับความร้อนแรงของ PlayStation 5 กันหน่อยนะครับ ที่อีกไม่กี่วันนะครับ เพื่อนๆก็คงนับวันรอแล้วกับคนที่สั่งซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ไปนะครับ หรือบางคนก็ยังคงเลือกซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ตัวรุ่น slim หรือว่าจะเป็นตัวรุ่นอ้วนอยู่นะครับก็ตามนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าในเรื่องของตัวช่องว่างราคานั้นนะครับเกมเมอร์ในฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับใครที่เป็นสาวก PlayStation หรืออยากจะลองสัมผัสนะครับก็เรียกว่ามี ความหลากหลายในเรื่องของตัวราคาให้เป็นเจ้าของเนี่ยได้แทบจะทุกระดับเลยนะครับจะเอามือ 2 ต่ำกว่าหมื่นก็มีนะครับจะเอามือ 1 ประกันมีเลยนะครับก็หมื่นกลางๆก็ยังมีนะครับหรือจะเอาแบบเป็นตัวรุ่นท็อปๆเลยนะครับกับตัว PlayStation 5 Pro ก็ยังมีนะครับดังนั้นเราก็จะมาพูดกันหน่อยนะครับว่า PlayStation เนี่ยที่ทาง Sony นะครับขายกันอยู่เนี่ยมันยังขาดทุนอยู่อีกเหรอนะครับซึ่งไอตัววลีหรือว่าประโยคเหล่านี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้ยินกันมานานแล้วนะครับหรืออาจจะเป็น ตัว topic นะครับในการพูดคุยในบทสนทนากับเหล่าเพื่อนๆกันอยู่แทบจะทุกวี่ทุกวันนะครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับซึ่งถ้าเรามองดูย้อนไปในยุคปี 2020 นะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ออกมาจำหน่ายนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับในปีนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าตัวสเปคของตัวเครื่อง PlayStation 5 บวกกับตัวราคาในระดับแบบหมื่นกลางๆนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันจัดจ้านมากจริงๆนะครับแม้แต่ใครที่อยู่ในสายฝั่ง PC ก็ตามนะครับต้องหันควับมาแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาแค่หมื่นน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะเล่นตัวเกมระดับที่ Triple A ที่มีความลื่นไหลในระดับนั้นได้นะครับแถมตัวเทคโนโลยีต่างๆที่อัดใส่เข้ามาบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro ก็ค่อนข้างที่จะจัดจ้านมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรฐานของเจ้าตัว PCI ตัว Express นะครับของตัวการรับส่งของตัว SSD นะครับเป็นมาตรฐานของตัวเวอร์ชัน 4.0 แล้วนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัว มาตรฐานของตัวการรับส่งสัญญาณภาพนะครับ HDMI เวอร์ชัน 2.1 เรียกว่าโอ้โหล้ำไปก่อนใครกันเลยนะครับแล้วก็โดนอัดใส่มาอยู่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับซึ่งถ้าเราลองมองนะครับว่า มันก็น่าจะเป็นไปได้แหละนะครับกับการที่ทาง Sony เองก็ต้องยอมขายที่ มีราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนของการผลิตใช่ไหมครับแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวในเรื่องของตัวผลกำไรนะครับในการจำหน่ายของตัวซอฟต์แวร์แผ่นเกมหรือว่าแบบดิจิตอลหรือว่าตัว transaction ต่างๆนะครับการซื้อขายไอเทมนะครับที่อยู่บนตัวระบบ PlayStation Network รวมไปจนถึงตัวระบบสมัครสมาชิกนะครับอย่าง PlayStation Plus ในตัวระดับต่างๆนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆก็พอที่จะรับรู้กันมาก่อนแล้วนะครับและก็ไม่ได้มีเพียงแค่ แนวความคิดแบบนี้บนแค่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation เพียงเท่านั้นนะครับทางฝั่ง Microsoft เองกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series หลายๆคนก็คงจะมีความคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่ทางฝั่งปูนินเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าราคานั้นเรียกว่าโอ้โห ยิ้มยิ้มกันแล้วนะครับกับการจำหน่าย เพราะว่าตัวสเปคของตัวเครื่องเองนะครับหรือว่าความล้าสมัยของตัววัตถุดิบที่เอามาใช้ในการผลิตก็ต้องมีราคาที่ลดหลั่นกันไปตามกาลเวลานะครับแต่ทางฝั่ง PlayStation 5 ในช่วงเวลานั้นก็ต้องบอกนะครับว่า มันก็ยังคงเข้าข่ายอยู่นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปจะเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับราคาเป็นไงครับเพื่อนๆก็มีการขยับขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะครับต้นทุนนะครับทุกอย่างเพิ่มขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าในเรื่องของตัวเทคโนโลยีของการผลิต มันก็ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นทุกๆวันใช่ไหมครับมันก็ต้องล้าสมัยไปตามกาลเวลานะครับกับการผลิตในเรื่องของตัวชิปเซตต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสเปคนะครับที่มันโดน freeze เอาไว้อยู่แบบนั้นนะครับจะร่วม 4 ปีแล้วนะครับและมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวราคานั้นไม่ได้มีราคาที่ลดลงไปมากกว่านี้นะครับ แล้วมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมกับตัว PlayStation 5 Pro นะครับที่เปิดตัวราคาในประเทศไทยของเรามา กับราคาน้องๆ เกือบๆจะ 30,000 บาท นะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่า PlayStation 5 Pro ขายแล้วนะครับขาดทุนไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าจะขาดทุนไหมถ้าไม่ขาดทุนเครื่อง PlayStation 5 Pro กับสเปคระดับนี้ นะครับ มันจะต้องขายเท่าไหร่ล่ะจะ 40,000 เหรอจะ 50,000 เหรอโอ้โห เรียกว่าถ้า 40,000 ไปเปรียบเทียบกับตัวฝั่งคู่แข่งนะครับกับตัวแพลตฟอร์มทางฝั่ง PC คอมพิวเตอร์ประกอบโอ้โหถ้า 40,000 ประกอบออกมา ได้สเปคที่แบบ ทะลุไปกว่าตัว PlayStation 5 Pro ไปพอสมควรนะครับไปพอสมควรเลยนะครับอันนี้แหละก็พอที่จะบอกได้แล้วนะครับว่า Sony นะครับอาจจะขายตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับไม่ได้เป็นราคาขายที่ ขาดทุนแล้วก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าในเรื่องของตัวสเปคของ PlayStation 5 Pro โอเคนะครับในเรื่องของตัว performance หรือว่าประสิทธิภาพต่างๆ มันมีความแตกต่าง แต่ถามว่าแตกต่างแบบสุดขั้วไหมก็ไม่นะครับในการดีไซน์ใหม่ไหมก็ไม่ทั้งหมดนะครับการ วางในเรื่องของตัว รูปแบบของการจัดการต่างๆ ก็เรียกว่าล้อมากับตัว PlayStation 5 Pro PlayStation 5 ตัวรุ่นเก่าอยู่พอสมควรนะครับอยู่พอสมควร แต่ที่ถ้าจะมีความโดดเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับในด้านของตัวฮาร์ดแวร์ก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวการใช้ตัวชิปเซ็ตนะครับที่รับส่งสัญญาณไร้สายแบบ Wi-Fi 7 แล้วนั่นเองนะครับที่ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว SSD นะครับเพิ่มความจุขึ้นมาอยู่ในระดับ2 เทราไบต์นะครับแต่ตัว core หัวใจหลักนะครับในเรื่องของตัว CPU GPU นะครับหรือว่าตัวความเร็วในการรับส่งสัญญาณของตัวแรมต่างๆนะครับเรียกว่ามันก็ยังคงใช้ในเรื่องของตัว ฮาร์ดแวร์นะครับคล้ายๆแบบเดิมนะครับคล้ายๆแบบเดิมนะครับเหมือนกับมีการปรับแต่งนะครับในการเรียนรู้คำสั่งใหม่ๆ แล้วก็ในเรื่องของตัวสัญญาณนาฬิกาตัว Boost Clock นั้นให้มีความถี่ที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับซึ่งอันนี้เราก็พอที่จะมองได้นะครับว่า ราคาขายในระดับแบบ 30,000 เนี่ยเกือบจะ 30,000 ก็น่าจะถึงที่ทาง Sony เองน่าจะได้กอบโกยในตัวผลกำไรนะครับกับการขายตัวฮาร์ดแวร์มากขึ้นนะครับกับใน generation นี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ generation เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 แล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า PlayStation หรือว่า Sony เองนะครับกับตัวสินค้าที่ขายดีกันในเวลานี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ในทางด้านฝั่งตัวซอฟต์แวร์ตัวเกมดังๆต่างๆที่กำลังจะวางจำหน่ายในอนาคตหรือว่าในเวลานี้ก็ตามนะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันยังมีตัวสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะครับทางด้านที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์นะเพื่อนๆอย่างเช่นเจ้าตัว PlayStation Portal นั่นเองนะครับที่นักวิเคราะห์ต่างๆก็งงงุนงวยนะครับว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 นะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมขายดีเป็นอันดับต้นๆนะครับที่หลายๆคนมักจะซื้อติดตัวนะครับโอ้โหเมื่อพูดเป็นแบบนี้ถ้าเราลองดูในตัวสภาพตลาดนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าตลาดของ PlayStation Portal ก็เพิ่งที่จะมีการซื้อขายนะครับได้แบบง่ายๆสะดวกสะดวกหน่อยหลังจากที่วางจำหน่ายมาได้เกือบจะ1ปีนะครับเพื่อนๆกับในประเทศไทยนะครับก็เรียกว่าถ้าใครไปประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คงเพิ่งจะที่ซื้อได้แบบง่ายๆเนี่ยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับทั้งๆที่ตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นนี้วางจำหน่ายมา โอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วนะเพื่อนๆโอ้โหเรียกว่าความร้อนแรงและความต้องการของตลาดมีอย่างสูงนะครับและมันไม่ได้มีเพียงแค่ฮาร์ดแวร์ตัวนี้เพียงอย่างเดียวแน่นอนนะครับเรายังไม่นับไปจนถึงตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อย่างเช่นตัว Joy Controller เข้าไปอีก นะครับโอ้โหที่ตอนนี้ออกมามากมายหลากหลายสีสันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลายสีใหม่ๆที่กำลังจะออกมาในอนาคตอันใกล้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวลาย Limited Edition ต่างๆนะครับที่ไป collab กับตัวแบรนด์ต่างๆออกมาแบบอย่างเยอะแยะจริงๆนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างที่จะดีมากด้วยนะครับกับตัว Joy Controller DualSense นะครับนี่เรายังไม่ไปนับถึงตัวฉลองครบรอบ 30 ปีนะครับแต่นั้นผมก็เชื่อว่าทาง Sony ก็คงจะไม่ได้ทำการผลิตออกมาให้มันเกลอนะครับก็เรียกว่าก็ต้องรักษาในเรื่องของความแรนะครับกับตัวสินค้าฉลองครบรอบ 30 ปีเอาไว้แบบนั้นนะครับแต่ตัวสินค้าอื่นๆนะครับที่เป็น Limited หรือว่าจะเป็นตัวลวดลายอื่นๆก็ต้องเชื่อนะครับว่า มันเป็นสินค้าที่ขายได้แบบอย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนในเรื่องของตัวผลกำไร นะครับอันนี้แหละนะครับก็อาจจะมองได้เลยว่า Sony นะครับอาจจะ มีส่วนอื่นที่เข้ามาชดเชยนะครับกับส่วนที่พวกเขาต้องขาดทุนหรือว่าเสียหายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์เองนะครับที่กำลังซื้ออาจจะหดลงไปหรือว่าการลงทุนนะครับของตัวเกมอย่าง Concord นะครับที่ค่อนข้างที่จะเสียหายไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการที่ตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะสร้างกลุ่มฐานลูกค้าใหม่ๆให้เติบโตได้ มากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเหล่านี้แหละก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเข้ามาชดเชยนะครับรายได้ต่างๆที่ขาดหายไปในช่วงไตรมาสล่าสุดนี้นะครับผมก็เชื่อนะครับว่าการประกาศนะครับผลงบการเงินของทาง Sony นะครับในตัวไตรมาสต่อไปนะครับที่กำลังจะมาถึงก็น่าจะไม่ได้ย่ำแย่มากกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าตลาดของทางด้านฮาร์ดแวร์ ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อาจจะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆก็คงพอจะเห็นนะครับว่าตัวไทม์ไลน์ของตัว Joy Controller Limited Edition ต่างๆมันออกมาสักทีกันเหลือเกินนะครับกันในช่วงนี้แต่กระแสเหล่าเกมเมอร์ก็ให้การตอบรับอย่างดีนะครับโอ้โห อันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมองเห็นกันยังไงบ้างนะครับกับตัว PlayStation 5 ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ว่าทาง Sony นั้นขายแล้วกำไรได้เป็นกอบเป็นกำไหมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ